แต่ก็ไก่ไม่จะเดาได้ว่าใครต่อยกับฮอกมา
จะเดาได้ก็เดาได้อยู่นะไอ้พวกสุภาพตีกันอะ
เดินมาเหี้ยมึงไม่นั่งจิบชะมึงตีกันหามึงหาเหตุผลตีกันได้ไงก่อนไอ้สองแก่นั่นไหน
คุณกระดูกแม่ไม่รักอะไอ้
ไอ้คุณโครงกระดูกแม่ไม่รักกับไอ้คุณชายเหี้ยนะกูจำไม่ได้นะเหี้ย
ผู้ชายอะไรสักอย่างอะไอ้นีโม่อะ
แม่งกลัวนะเหี้ย คุณจะมาเกลียนเราแบบนี้ไม่ได้นะครับ
โซโล่ได้ไหม
เกม โซโล่
ไม่ได้แหละ
มันได้แค่ทุกชั้นนะแต่อันนี้ยากหน่อย
มีตั้งอันนี้
กูเลยไม่ทำ
ต้องห้ามเลยนะเว้ย
ต้องห้ามจริงกูไม่ใช้อ่ะ จากไอ้บทพูดที่แม่งพูดกันไอ้พิงกี้ไอ้ยัง
อืม
ตอนนี้เล่บอกว่ามีที่นั่งของ อันนี้ดวงดาวส้นตีนสักอย่างหนึ่งว่างอยู่จะเติมเต็มยังไงดี หันไปหาเว <laughs> อยู่ก็เอาเวมานั่งแท่นขึ้นอ่ะ กูว่าน่าจะจริงนะที่สาเหตุที่เวแม่งหายไปจากอีเวนต์อ่ะ
เออวะ
แล้วก็แดกโบรุสแล้วกลับเป็นอาไอ้เหี้ยเฮโชอเดฟอ่ะโคตรอุบัติซิ่งเลยวะ
เขาห ยิบดาบฮิรุมาใช้เหรอหรือว่าอะไร
ดาบของเฮโชอเดฟมันก็มีเป็นของตัวเองอยู่แล้วนี่
อ๋อ
แต่คำถามคือ ไอ้ ซินแคร์เนี่ยเดดไลท์มันจะแปะอะไรไอ้เหี้ยกับยีซางเนี่ย
มีสร้างแปลทุกอย่างเลย
มึงจะมีเดดไลท์กันเดี๋ยวนะตอนนี้มีเหมา ตายมีโย หรืออ่านว่ายังไงว่าไอ้เหี้ยเนิร์ดจีนตอบด้วยครับ
โย
โย
ดูตาม จะไปดูก่อนนะ
ประวัติศาสตร์จักรวาล
โอเคกูรู้แล้ว
พี่ชาย
เข้ามากับอะไรอะ
เข้ามากับมิสเตอร์บอล
คุณมีดคุณยังนี่มาสักทีในที่สุดก็ได้ใช้ภาษีมึงแล้ว
นางเงือก คุณมีดเหรอ
ออสวอลตีง่ายใช่ไหม
ไม่ใช่คุณมืดใช่ไหม
<laughs> คุณมืดเนี่ย
คุณมีดคุณมีดมอมาสระอีดอเด็ก
อะไร โอเค
มออีดอมีดคุณมืด
คุณมืด คุณมืดเลย แม่งเอ้ยแม่งพี่มืดลาบอร่อยดีทำไงอ่ะ ของง่ายเอาซีมาซับควรคุณมูคุณใส่มะนาวเครื่องอะไรคือ
แล้วก็เต็มมึง
โคตรที่เบิ้ง
เขามีการอะไรการไม่ดูสีสันจังเลย
การเดียวกันหมดเลย หน้าตาเหมือนกันหมด
ลองโซโล่ดูก่อนไหมเนี่ยเพราะว่ามึงจะได้รู้ว่าทำไมมันถึงโซโล่ไม่ได้อะเนี่ย
อ่ะได้
โซโล่นะ
ตอนแรกมาไอ้เนี่ยไม่ดิเนี่ยตอนแรกมาตอนแรกที่กูเล่นกูพยายามจะใช้นิกแบตเตอรี่เหมือนกันนี่หว่าเพราะงั้นก็ลองดูสิเนี่ย
พร้อมโดนเซอร์ไพรส์ยัง
ไม่
ตุ้ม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 
ปุ๊บปักปักปักคือ
ปุ้ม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 
<laughs>
รับนะ
เอา
มาจับมันตีลังกากันไหม
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
POV กูตอนเด็กกับแมวไอ้
<laughs>
เราทุกคนอยากให้เธอเข้าร่วมนะ
คนขายประกันเลย
ถ้าเราพบกันสแต็กเกอร์ป๊อปโอ้ โอเค กูรู้แล้วทำไมโซโล่ไม่ได้เนี่ย
ในเรื่อง
이것은 또 새로운 향기가 나 네 요.
ที่นี่มีกลิ่นที่ไม่คุ้นแรกกันเลยฮะแต่ถ้าเกิดว่าแปลจากอันนี้มันจะได้อีกไอ้เหี้ยรูปแปลหนึ่งไอ้เหี้ยถ้าเกิดไม่ใช่แปลไทยของไอ้เหี้ยถ้าเกิดแปลแบบเวอร์ชันกูอะ
아, 이 아래에는 삼뱀 딸기와 블루베리를 녹인 듯한 강도 흐르고
ผลเชี่ยอะไร
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่ได้อะ
ไม่บอกอะไรบอกจบเลย
กูทำเสียงกันดีกว่าเอาสอน
Angry Bird เลยไอ้เหี้ย นี่เลยกูเข้าใจว่าทำไมมึงควรอัดคลิปคนเดียวไอ้เหี้ย แค่ตอนนี้อัดมากี่นาทีแล้วกันไอ้เหี้ย
14
เออ
แม่งแค่
แค่อ้า กันดึงไม่ได้เกือบนาทีแล้วเนี่ย
เนี่ย
ข้างหลังนี่มัน
แม่น้ำ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นธารใหญ่ที่มีบลูเบอร์รี่และน้ำเบอร์รี่งูภูเขาเชี่ยอะไรมึงเนี่ยไอ้ห้องวาว
อย่าพยายามเข้าใจออสวอลเลยเฮีย
찌르 는 향
สมความอบอวลของมิ้นท์และไอ้เหี้ยการพูโอ้โห Jesus Christ ไอ้เหี้ยคงทำให้เกิดกลิ่นอันไอ้เหี้ย ลักษณะอะไรอะมองไม่รู้
ตึด ตึด ต่อต่อสระอึดอเด็กตึดอันตึดเช่นนี้แน่คืออะไรวะ
เอ อ
What is that ไอ้เหี้ย
โอ้ยภาษาออสวอลกูเกลียดว่ะ
정 력 이 쓸 었 습니 다.
อย่างเวทีนี้ที่มีเสียงประกายไปทั่ว
대단 해 요.
ติดกันกับสีทองของเราอย่างเรื่องลึกซึ้งไอ้เหี้ยสู้โหด
성대한 공연 준비를 하기엔 더없이 완벽한 곳이죠. 그렇게 생각하지 않나요, 캐딜락 씨?
อ๋อมีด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 
แต่เริ่มมากูอ่านคุณมืดไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูอ่านคุณมืด
กูบอกว่ากูอยู่คนเดียวนี่แหละ
มึงใช้ฟอนต์อะไรของมึงเนี่ย
ไม่หรือว่าพวกกูเอ็นขอบกันเองวะ
กูว่าน่าจะใช่อ่ะกูว่าน่าจะใช่อันที่สองไอ้เหี้ยแล้วก็มีส่วนของอันแรกนิดนึงไอ้เหี้ยหาที่เตรียมการแสดงอะไรกำลังกายกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเหรอคุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอคุณมือมีด
เกลียดไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้เป็นแขกที่นวดหูชะมัดไอ้เหี้ยจริง
จริงเนี่ย
แม่ง
ไม่ตายไว้กี้
อุ้ยตายไว้กรีด
밖으로 튀어나올
หัวใจของผมจะก็เกือบกระเด็นออกมาจากเบ้าตาของผมแล้วเนี่ยนี่คุณเป็นผู้ชมเหรอหรือว่าเป็นแขกกันนะ
아니 면
หรือว่าจะเป็นเพื่อนตัวตลกที่มาช่วยโชว์การแสดงแถมมองอีกรอบนึงเดิมก็มีมาเพิ่มด้วยนี่พวกคุณเป็นตุ๊กตาแม่ลูกดกหรือยังไงกันเนี่ย
쇼를 함께 도와주실 광 대 님? 지금 보니 한 분 이 아니 에 요. 마트료 시 가
ดูสิอ่านหนึ่งอ่านสองโอ้ยมากเกินไปจากว่าจะนับไหวแล้วสี่
어디 봅 시다. 하 나, 둘, 엥, 너무 많다.
หนึ่ง
แต่กูมาคนเดียวไอ้เหี้ย
หนึ่ง
แต่กูมาคนเดียว
บทพูดมันไม่เปลี่ยนตามที่ตัวละครที่มาหนึ่งไหนสองอ่ะมึงเห็นใครมึงเห็นใครบอกว่ามึงเห็นใครคนที่ยืนข้างหลังกูใครโอ้ย
หัวหน้าเขาละคนแปดนาฬิกา
이것 보세 요.
รอสักประเดี๋ยวรอดูซะก่อนสิครับคุณนางเงือกกำลังยกไมค์ขึ้นด้วยความตื่นเต้นด้วย
이 녀석이 기분 좋은 지 마이 크를 다 높 게 들 었어요.
นายภาพและความหมายงั้นก็ช่วยพูดทีละหัวข้อได้ไหม และถ้าจะบอกนายต่างหากที่เป็นแขกนะตัวตลกไม่สามารถจัดโชว์ของตัวเองได้นะรู้หรือเปล่า
다 고요? <laughs> 예 능입니다.
มัว
예 능.
นี่เป็นวงการแสดง นี่แหละวงการแสดงล่ะหนูคุณหนูไม่เคยเห็นจะเข้าใจเลยว่ามันน่าขำตรงไหนน่าขำนี่คุณมีดตรงนั้น กูบอกกูกะไว้แล้วเชียวถ้าเกิดอ่านผิดมันจะไม่ขำถ้าอ่านถูกมันจะขำ หน้าทำไมเราไม่มาดมข้อมือกันตาม
오늘은 매 큰한 향을 두르 고 왔답니 다.
พิธีสื่อสารระหว่างตัวตลกกันนะครับ วันนี้ผมฉีด กลิ่นพริกไทยมาด้วยนะ
มึงฉีกกินพริกไทยแล้วไม่ใช่อะไรเนี่ย
ดมข้อมือกันนะเฮ้ยเดี๋ยวสินายทำให้ฉันตกใจหมดเลยนะแม่งฟรีกี้ว่ะ จู่ๆก็ยื่นหน้าเข้ามาเลยไม่ถามก่อนนี่หมายความว่าได้เข้าใจไหมเนี่ยมันหยาบคายนะเฮ้ยเย็นชาชะมัดเลยคนสมัยนี้ชักจะอวดดีเกินไปแล้วเรากำลังเข้าสู่ยุค
요즘 인 간들은 너무 막 있어 요. 제가 아무래도
ชุ่มฉ่ำที่เสียงหัวเราะ
너무 쉽 게 화 를 내죠.
เหงื่อแห้งนะครับเดี๋ยวนี้ผู้คนชอบอารมณ์เสียแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายเกินเตะขอบโต๊ะก็ด่าพ่อล่อแม่แล้วด่าตัวเอง
결속
น่าเศร้าจุงเผยตาตัวตลก
바람 빠진 풍선이 될 거 예요.
เติม แย่ตัว ตลกเติมเต็มด้วยเสียงหัวเราะไม่ได้เพราะเขาก็จะ เหมือนกับลูกโป่งแฟบๆ ความโกรธเป็นอารมณ์ตามธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนี่มันไม่ธรรมชาติโว้ย แต่พวกที่มีความหวังและความฝันที่ทำลูกกวาดเหม็นๆแบบนี้ได้
압 착 덩어 리 사 탕을 만 든 거라 고 요? 터 에 게
ความคาดหวังที่จะได้แทง
사물에 게
ที่จะได้แท่งแทงเฉยเลยกูเหี้ยแท่งช็อกโกแลตอะไรแฮมสเตอร์
날 씨, 잡 채 타 인에 게
สิ่งของสภาพอากาศคนอื่นๆและสำหรับตัวเองมันบ่นเหี้ยอะไร
그리 고 자 신에 게 탕을 만 든 주 제
พวกนั้นนึกสนุกกับความหวังและ
스스로 먹지 않죠.
การทำลูกกวาดโดยไม่สน ความยินยอมจากคนที่หวังพึ่งและ กินน้ำแบบนั่นก็ไม่ยอมกินลูกกวาดนั่นเองด้วย
นั่นเองนะ ไม่ต้องอ่านประโยคนี้ซ้ำอีกรอบไม่ยังพูดว่ายังไงนะ
นั่นแหละกูนึกอยู่มันก็อ่านใหม่อ่ะเฮีย
พวกนั้นนึกสนุกกับความคาดหวังและทำลูกกวาดโดยไม่สนความยินยอมจากคนที่หวังพึ่งและไม่ ก็ไม่ยอมกินลูกกวาดนั้นเองด้วย อะไรมึงเนี่ย
ยังไงนะพูดถึงนะ
กูไม่เข้าใจมันไม่ได้หมดฮะ
ไม่ช่างมันดิ
กูว่าทำไมคนยุคนี้โกรธง่ายฮะ
คุยกับแม่งไอ้เหี้ยแม่งพูดโคตรเล็กเบ็ดเลย
ไม่
พวกนั้นรู้ว่าพวกที่พวกเขามีนั้นรสชาติ
ไม่พูดเหมือน โคตรโง่
สุนัขไม่รับประทานยังไงล่ะ
<laughs>
내 입에
เพราะฉะนั้น
쏙 넣어주는 겁니 다.
พวกนั้นเลยยัดมันเข้าปากคนอื่นแทนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษถ้าจะไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นมันจะแบบพวกเขาก็เลยป้อนลูกกวาดให้กับกันและกันแทนยิ่งคาดหวังเยอะก็ยิ่ง
악 취 덩어 리 사탕을 품에 안고
หมายถึงลูกกวาดกิน
누 군가에 의해 쑤셔 넣기 바쁠 뿐이에요.
ห่วยแตกมากขึ้น พวกนั้นหอบก้อนเหม็นหืนนั้นไว้ เต็มเต็มเต็มกอกเต็มกำจ้องที่ยื่นมันเข้าท้องใครสักคน แต่ถ้าจะไม่ ไอ้เหี้ยจ้องที่ยัดมันไอ้เหี้ยแต่แม่งก็แปลได้ตรงเลยไอ้จ้องที่ยัดมันเข้าท้องใครสักคนเพราะไอ้ภาษาอังกฤษแม่งโชว์เป็ดไอ้เหี้ยยัดเข้าไปเลยไอ้เหี้ย
จะไม่แปลกใจว่าแบบถ้ามันเป็นไอดีเข้ามาใน ริมวันครัวมันเป็นการ์ตูนี่แน่นอนเลย
ถ้างั้นแล้วเราจะมีโดยชีวิตโดยไร้ความหมายโดยไร้ความคาดหวังได้ยังไง
어요?
เคยมีใบหญ้าขอให้คุณเอามันไปไหมฮะ what the
วัด
เคยมีอะไรที่อ่อนโยนขอให้คุณเอามันไป อะไรของมึงเนี่ย
มันจะบอกว่าแบบอะไรวะ ย่าเคยบอกให้มึงเอากูไปได้ไหมเออ อะไรที่แม่งอ่อนแอมันไม่เคยขอให้มึงเอามันไปหรอกเลยประมาณนั้น
ใจดวงอาทิตย์เนี่ย
เคยมีดวงอาทิตย์ที่อ่อนโยนขอให้คุณเอามันไป ฮะใครกันในโลกนี้ที่ บอกคุณว่ามี
샐러리 잎만큼 입 꼬 리가 아려 요.
ความหวังแล้วมันจะดีนะ มันจะกระจี้
웃 겨라.
ปากผมพอๆกับเหี้ยใบผักชีเลยเหี้ยเนี่ยโอ้น่าครับอะไรวะเนี่ย
웃어 볼 수 있고
มันทำใจว่ามุกอังกฤษแปลเป็นไทยไม่ก็ยีน
กลัวถ้าแบบปรับเป็นอังกฤษแล้วกูนั่งไอ้เหี้ยแปลคำเอาเองง่ายกว่าหรือเปล่า
อืม
ไอ้เหี้ยเพราะตอนกูเล่นกูอ่านนะกูเข้าใจหมดเลยนะเว้ย แต่พอเป็นไทยแล้วกู ฮะ
ถ้าคุณไม่กล้า
ถ้าคุณไม่มีความหวังคุณก็จะได้เห็นสิ่งไอ้เหี้ยอุจจาตามากขึ้นถ้าคุณไม่มีความโกรธคุณก็จะสนุกกับรสชาติที่อร่อยและ ไอ้เหี้ย
ขมขื่น
ขมขื่นไปอีกปฏิบัติกับทุกอย่างให้เหมือนกับลูกบอลที่กลิ้งอยู่สิ
예 요.
ไม่ว่าจะกลิ้งไปไหนที่คุณก็เชียร์แบบเชียร์มันอยู่ดีกูจะเอาลูกบอลนั่นน่ะแบบวางไว้ตรงหน้ากูนะแล้วกูก็จะแบบสปายกาดาใส่มึงไง
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสไตรเกอร์นะ
<laughs> สิ่งมีชีวิตที่เปิดอีโก้ทุกคน ทุกคนมีอีโก้เป็นของตัวเองไงเนี่ย
기대하 는 게 아니라
Project Moon collab กับ Blue Lock
옆에서 웃어줄 수는
ยกระดับอีโก้ไปอีกขั้นหนึ่งไงเหี้ยแบบ literally อะ
없 는 겁 니까?
เจชิวเตะห้าหมาเลย
จริง แม่งกลายเป็นอินสมาเอลิเวนใน ชาร์จเตะแต่ประตูโกแต่ขายโกก็ไม่ขาดจะดีแหละ
เหนียว
ถ้าคุณอยากหวังดีกับผู้อื่นจริงแล้วก็ทำไมคุณไปหยุดคาดหวังก็ดีนะแต่ไม่คาดหวังก็จะได้ไม่ผิดหวังไงเนี่ย
กูนึกภาพ
แล้วหัวเราะร่วมกันอย่างเคียงข้างกับเขาก็พอละ
กูนึกภาพที่ของลูกเป็นโกแล้วเกียร์ชิวมันยืนยิงอยู่หน้าโกเตะอัดรัวๆไอ้
ไอ้เหี้ยกูเตะอัดด้วย
ขอถามอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ไม่ดิมันต้องเป็นหงรูเตะไปแล้วเจียชูรับปุ๊บแล้วก็โยนให้ใหม่อ่ะให้เตะอีกครั้งหนึ่ง
ฉันได้แกเตะ
แล้วพอตอบ แล้วพอตอบได้หมดโอเคปาบอลใส่กูตัวเอง
ไม่ดิมึงก็แค่ยืนออกถ้าเกิดปาบอลใส่โกตัวเองแม่งไงนี่
เออไม่นับนะ
มันไม่นะ ไอ้เหี้ยมึงต้องเดินหลีให้เขาไอ้เหี้ย สภาพเป็นโคตรอันน่ะไอ้เหี้ยนักเตะเฟียรินยี่ไอ้เหี้ย
แควนตูใช่ไหม
ให้โอกาสไปอีกครั้ง ไม่ใช่อันนั้นดี ดูเชียช่วย
โอ้ยยังอยู่คิดเถอะไอ้เดี๋ยวแม่งฟรีกี้ขึ้น
ฟีกี้ตามออสมอลทุกคนที่อยู่ที่นี่ตั้งหากที่เป็นตัวตลกกันหมดตัวตลกนั่นมัน
서로의 웃음을 먹지 못하면
นั่นอยู่ไม่ได้หากไม่มีรอยยิ้มของคนอื่นมาเติมเต็มน่ารู้ไหมจะบอกเข้าใจจริงที่นายพยายามจะสื่ออยู่หรอก
살 수가 없 답 니 다.
무조건 적으로 상대에게 좋은 것 도 아니 니까.
นายพูดถูก การมีความคาดหวังเพื่อคนอื่นนะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปถึงจะไม่เห็นด้วยกับ
완 전히 부정 할 수 없는 것도 사 실이야.
นายทั้งหมด ฉันขอยอมรับเลยว่า มันก็มีส่วนที่ฉันเมินเฉยไปไม่ได้อยู่ ก็คือผมแค่อยากโลก ฮะผมแค่อยากโลกนี้เต็ม
ผมแค่อยากโลกนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ผมแค่อยากให้
อยากให้
เขียน
โลกนี้
มั้ง
ตกไปเขียนตกไปเฉย
ไปเนี่ย
ไอ้เหี้ย ผมก็อยากให้โลกนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเท่านั้นนะเป็นที่ที่ทุกคนสามารถหัวเราะได้โดยไม่สนโดยที่ไม่ สนอะไรได้นะ
ไอเดียสุดบรรเจิดเลย
ไปคนลามันชาแดนเลยไอ้เหี้ย
มึงก็ไปสร้างสวนสนุกไอ้เหี้ย มึงไปเดินไปแถวพีขอบไปเดี๋ยวมึงก็รู้เองนะว่าใครมันน่าคุยด้วยอ่ะแต่ยุคนี้ก็น่าจะอยู่มั้งมันเกินมันก็ประมาณ500กว่าปีหน้าบูดด้วยหน้าบูดมึงมันน่ากลัวเกินไป
찡 그린 표정 은 너무 무 섭기 만 하다 고 요.
แต่ไม่ใช่มึงแน่ออสวาลอ่ะ
หน้าบูดมึงน่ากลัวเกินไปมึงลงไปสลับชั้นกับไอ้คนข้างล่างนั่นน่ะเดี๋ยวมึงเจอหน้าบูดมึงที่แท้จริงไง
หน้ามันมึงแท้จริงอ่ะ
แต่ถ้าว่าการคาดหวังหมายถึงการเชื่อใจของคนนั้นได้แค่นี้จากความกลัวความล้มเหลวในการกระทำในการทำตามความคาดหวังจากคนอื่นเท่านั้นแหละ
야, 도망 칠 뿐 이잖아.
ได้เลือดปูดละตอนเนี้ย
เป็นไง มันขี้ขาด
มันก็แค่ ไอ้เศษขยะที่เผลอหลุดออกมาจากถังขยะ
행복을 바라는 것이 죄랍니까?
จริงนะครับเนี่ย ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขแล้วมันผิดหรือไง
เรียบร้อยเริ่มละเริ่มซีเรียสละ
모두가 웃는 세상을 바라는 게
เริ่มแล้ว มันผิดตรงไหนกับการขอให้โลกที่ทุกคนสามารถหัวเราะได้นะช่างเถอะ
서로가 공연에서 보여주 고 싶 은 웃 음
ผมเดาว่าเราต่างก็มีเสียงหัวเราะของตัวเองที่อยากแสดงให้
하는 법이 지 요.
ดูในโชว์ของเราสินะคุณเองก็ไม่ต่างจาก
공연을 할 뿐 이잖아 요.
เราที่ ว่าคุณจัดโชว์ที่ทำให้ คนยิ้มในแบบที่คุณอยากให้ ยิ้มเท่านั้นมาเริ่มการแสดงที่จะทำให้ตัวตลกอีกฝ่ายนะหัวเราะกันเถอะแนะนำตัวกันพอแล้ว
슬 슬 혀 위에 서 놀아볼 까 요?
เรามาเริ่มแลบลิ้นปลิ้นตากันเลยดีไหม
พี่วิกกี้
เดี๋ยวตอนนี้ก็จบไป
จะ เสียดิได้ถ้าตามภาษานายเราต้องสู้เพื่อปกป้องเวทีที่เรายืนอยู่สินะ ไปแบบของกูเสริมไปด้วยแม่งเลยเฮีย
เอ้ย
เจรักไก่มีโคตรเยอะเลยโคตรหลายเหรียญเลย
กี่นาที กี่นาทีเนี่ย
ชิบหายอ่ะ
กี่นาทีแล้ววะเนี่ย
มี7 เหรียญกายมีทุกเหรียญด้วยกายมันตายแล้ว
เขาจะเอาข้อมือกลิ่นพริกไทยมาถูมึงไงเนี่ย
โอ้
เอามาถูดูจมูกอะดมเข้าไปดมเข้าไป
โหลายเลยกันนะ
มึงไม่ใช่สเปรย์พริกไทยให้มันจบเลยหรอวะไอ้เหี้ย
โอ้ตีหมดเลย ตัวเดี๋ยวไอ้เงี้ย
แม่งคนมุกโจ๊กเกอร์ในแบ็คในไม่แบ็คแมนแบทแมนเลย
ชิบหายแล้วคุณ
ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยน
อย่านะคุณมีด ว้ายกูเอาไปเลย
โอ้
โหแต่เขา
Fireball
ขอดูมีสิ่งวิจัย
เมื่อกี้อะได้
เหี้ย สิ้นหวังเลยอะ
อะไรอะใบอะไรโอ้โห
เขาแตกเลยอะ
ก็อย่างนี้ก็ตายดิวะ โอ้โห
การันตี
การหมู่ด้วยไอ้กูเห็น
ใช่
นะก่อนนะ ไม่แต่เกิดวะ
สมมติกูกดเปิดเกมนี้ขึ้นมา มึงคิดว่าจะมีใครเชื่อ status Discord กูหรือเปล่าถ้าเปิดเกมนี้ขึ้นมาแล้วทำไมไม่ขึ้นวะ
ดีวายไลท์
ดีไว้ได้เมื่อกี้
แย่เราเอาเล่นเมดอารีนา
แพทมึงคิดว่ามันจะมีใครเชื่อกูว่าถ้าเกิดว่ากูเปิดเกมนี้ขึ้นมาแล้วตั้ง status เป็นงี้
ก็เหมือนชื่อ Discord เหมือนกันครับ แพ้ละ มันเป็นธรรมเนียมเหรอ
ไฟบอก
Fireball
ธรรมเนียมไม่เอา
แรงแม่ง Fireball กูจำได้ไหม
คิดในแง่ดีมึงสามารถมึงชาติต่อไปมึงก็ตัวต่อตัวแล้วอะ ทำได้
โอ้ไม่ตัวต่อตัวก็แปลกแล้วเพจมิด มันก็ต้องตัวต่อตัวอยู่แล้วป่าวะ
ตัวต่อตัวได้ แล้วก็ตัวต่อตัวตัวต่อตัวลิฟลี่อ่ะ
ตัวนี้โม่เลย
คืออีกฝั่งก็ตัวต่อตัวเลยเพราะมันก็เดาได้ไม่ยากว่าคนปากเสียมีอยู่ไม่กี่คนนี่
แทบจะทั้งกลุ่มเลยไม่ใช่เหรอ <laughs>
ปากเสีย มึง
ก็จริง
มันก็แทบจะทั้งกลุ่มเลยไม่ใช่เหรอ
ดูออสวาวเลยอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ปากเสีย
ก็ออนว่าอยู่นี่แล้วไง
อันนั้นไม่เชิงปากเสียอันนั้นคือแลบลิ้นแล้วแบบไอ้เหี้ย
เรียบลิ้นแบบอยู่ทางโซนเลยมานั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไหน
ฟิลิปไม่ปากเสียแต่ฟิลิปแค่ depress ไอ้เหี้ยเอลีนไม่ปากเสียแต่แค่ท่านหลอด ส่วน
อร่อยกัน
แต่ส่วนเกต้าไม่ได้ปากเสียแต่แค่อยากแต่แค่อยากปรุงแบบแล้วตรงไปตรงมาส่วนเนสแน็คมันพูดเหี้ยอะไรของมัน <laughs> เหี้ยขอบ
เชื่อ
ที่ในแง่ดีแล้วมันมีได้แค่300แล้วมันคอร์สบอล
เล่นน้อยดี
แต่ตีเขาเข้าชาติ
โอ้โหสแต็กเกอร์ดำเลย
ดีชาติเข้าชาติไหนก็อีกเรื่องแล้วกันนะ
แม่ง คุณมีด
คนเมีย
ในหัวก็ auto-correct เองไอ้เหี้ย
จู่ๆก็ขำกูแค่พูดคุณมีด
ในหัวมัน auto
ดีกูต้องพูดถึงไงเนี่ย
เองโคตรเซ็งเลย
auto translate อะไร
ก็ตรงนี้คนบอลก็โง่ตรงนั้นไหน
คุณมี
ฮัลโหลจะว่าไป
ชาร์จไม่เคยถึง
ว่า
Q&A มึงเสร็จยังวะ
ชาร์จ
เสร็จแล้วแต่ตอนนี้อัดคลิปต่ออีกอันหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ โอเคงั้นกูพวกกูย้ายละ
ได้เลยก็ได้
เออ ไม่นานหรอกจริง
กูกับโชว์ออกไปอะไม่นานเลยเว้ย
นั่งเราอินอ่ะยุ่ยมาฮะ
แต่พออยู่ด้วยกันแล้วไอ้เหี้ยพวกเราสามคนเราก็เป็น triple บากาไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรอันนี้ไงก็ก่อนตอนสู้กายก็สู้ไปเราก็คุยกันได้กายไม่ช้าหรอกเลย
อืม
เหมือนแต่ว่ามึงจะพูดอะไรแปลกๆขึ้นมาตอนระหว่างที่มันกำลังอยู่ใน phase combat อะไร
อันนั้นสวยอ่ะ
เออ
อันนั้นตัดออกยากไอ้เหี้ย
มึงเห็นผู้ที่มันหล่นไหม เศษผู้ที่มันหล่นเนี่ยหล่นเต็มแบบเลยนะไอ้เหี้ยลุงลังที่หายเลยไอ้เหี้ย
เก็บกวาดด้วยออสวอลไอ้เหี้ยก่อนกูจะจับหน้ามึงเช็ดกับพื้นไอ้เหี้ย
กูตีคุณ มีดก่อน
เดี๋ยวไม่รู้กูขับไปก่อนเลย
ทำไมอาร์คายเห็นไม่มีเพจคุณมีดไว้เหี้ย
มัน
เจ๊กูยังยกน้ำดื่มเลยดีนะกูยังไม่ดื่มเลย
ดื่มทีก็กลายเป็นคุณมีดเลย
เขามีภาษีติดตัวไหมเขาไม่มีเลย
มี
จะมีอะไรอะความเร็ว
ประกาย คุณมีดมีฟัดพระสิบประกายแสง
เกือบประกายทมินนี่เหี้ย เมื่อกี้กูรู้ว่า
ผมว่าเธอดูอะไรแปลกๆไอ้เหี้ย
อ่านประกายทมินนี่ รู้นะไม่จะอ่านประกายทมินไหนอะ
หยุดปล่อยคืนซาวน่าได้แล้ว
ตอนมากับเบเชียลเบเมไม่เห็นทำนี้ได้เลย
อย่างน้อยแม้แต่ก็มีในริมวัดแล้วนะถึงมันจะกากก็เถอะโอ้ยดีวายอะไร
ยี่ว่าอะไรโคตรโหด อะไรวะลบ้
โอ
ไอเนี่ยโคตรโหด
ต้องเอาผ้ามาใส่เมื่อไหร่
เที่ยงธรรม อ่ะฮะก็หายไปไหนคนหนึ่งอะ
เขายังอยู่เว้ย
ให้ถ่าย
เขายังอยู่เว้ยกากี้ดูดีๆเว้ย เขาไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วไง
ก็ยังอยู่
เอาไอ้เวนไม่ได้เราใส่พิฆาตกูออกก่อน
เมจิกมิสไซ
ไม่ตายหรอก ฮ่าฮ่า
เออพูดถึงไม่ตายหรอกไอ้ ในอาร์ไคเวตก็มีนะเว้ยไอ้ชุดของยาเอะที่มันจะกัน stagger
กูไม่รู้ว่ากายโมตัวนั้นไว้หรือเปล่า โมเพจกิวล่าไอใบนั้นไว้หรือเปล่าหรือไม่ก็เพจให้ไอ้นี่ก็ได้เสี่ยวก็ดี มึงได้โมโลนฟิกเซอร์ไว้ให้เขาไหม
พิกเซอร์เดียวได้
โอเค
เพราะไอ้ทุกคนที่เหลือที่นี่ก็ตายซะอะ
โอ้โห ทำไมกูเล่นเองไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ
แล้วเฮียสู้เขานะทีมแซด
เสียงก็น่ารำคาญเลย
อยากเห็นแนวคอมใหม่แล้ว ไม่ใช่เอาคอมดิหาคอม อยากเห็นหนูอ่ะ อยากรู้หนูมันใช้อะไรอ่ะ
อาจจะเป็นมีดคู่จริงๆก็ได้เลย
ไม่อยู่อะ
ไม่กรงเล็บเลยไง มันคงไม่บ้าจนถึงขั้นไปกัดหรอก
ฟีจิกมิสาย
เฮ้ยกลับมาแล้วในที่สุดตัวเพียสกู ตัวทลายโอ้ย
ไม่ต้องห่วงเว้ยออสวาวเขาเรียกกลับคืนแล้ว
เออ สวย
เอาโอกาสทองกูหลบไม่ได้ครับ โอกาสเงิน
โอกาสพักคีริ้วห่อทอง
เออ ไม่นะ มีด
โอ้ยคุณมีด
มีด <laughs> ดีไวเลย
โคตรเกลียดได้แม่งเลยเนี่ย
แต่ว่ามันก็จัดการได้ตัวหนึ่งเผื่อ
กูจะเอาปลาก่อนเลย พวกพ้อง เมื่อไม่มีพวกพ้อง <laughs> โอเคอันนี้ดีกว่า
โทรโทรสามบังตาเลยแก จะอะไรศูนย์นะ
เฮ้ยผนึกเต่าความเร็วของเป้าหมายในฉากหน้าเลยนะ
ที่ ให้ต้องใส่เยอะ
แถมมันเป็นเพี้ยด้วยน่าจะดีอยู่
ไม่เป็นไรแข่งเรามีแล้ว
ระเบิดเตาหลบ เอาปลาตาย
แม้ได้แข่งไม่โดนเพื่อนนะ
ไม่เดิน เรียบร้อย
ไม่โดนคู่องค์เนี่ยจบแล้ว
คุณมีด โอ้คุณมีดยังรอดอีกเหรอเนี่ย อ่ะแล้วคุณมีดตายไปแล้ว เรียบร้อยซอยบอลโดนผนึก
กูไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่แบบ ทำไมรู้สึกเราเล่นได้ไกลครับ
กูกลัวอย่างนั้นนะไอ้เปิดมาอันเลย
กูไม่รู้ว่ากูเล่นในอะไรวะ กูเล่นชั้นนี้กูตอนกูเล่นกูจำได้กูใช้ทางลัดอะกูใช้ปืนนะ
God
<laughs> ทางลัด
เอาตรงนะไม่โชว์ปืนอะแม่งสามารถสยบบูเอ็มเซเบิลได้หมดเลย
อากเลีย
ทุกตัวไอ้เหี้ย ยกเว้นไอ้เหี้ยนั่นนะไอ้เหี้ย
แบบ
จบแล้วมึงโดนลูกไฟหมุนน่ะ
ที่ฝืน ถ้ามันไปทำอะไรแล้วไปออนบอลมันโดนใบก็ลืมเลย
แนวที่แพ้
กูไม่ได้ดูด้วยซ้ำเลยเนี่ย
ใช้ยัง มาละโอ้โห
มาแล้ว
20 ถึง 20เลย แม่งเข้ามา
มันไม่มีใช่ไหมทีมเรนเดียร์ไม่มีชาร์จไม่ถึงช็อตเพื่อนใช่ไหมจำไม่ผิด
ไม่มีไอ้เหี้ยมีแต่ในริมบัต
เออ อิสมาเอลไม่ชู่ไอ้เหี้ยโอ้โหก็อิชู่ไอ้เหี้ย
อันนี้คือชาร์จอันนี้คือชาร์จ
ทุกคนอิชชูไปหมด
อันนี้คือชาร์จไม่ถึงชาร์จไม่ถึงคือใช้ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยแต่อันนั้นคือชาร์จไม่ถึงใช้ได้แต่ช็อตเพื่อนไอ้เหี้ย
ก็โอกาสมาแววหลบได้เลย
แล้วเป็นหาแล้วไม่รู้มันชอบตูดที่คีบอย่างเดียว
ไอ้เชี่ยแพ้อะไรแพ้มันดิ
โอเค
สลายพิภพ
<laughs> ทำไมท่าโจมตีมัน โอ้ยกูยัด stagger ได้นี่หว่า
ไปบอก
ไอ้อะบอก
เยลไฟบอก ลืมไประยะไกลแค่ระยะไกลไม่ได้ โอ้โหตี stagger มันไม่เข้าเลยว่ะ
จะเข้าได้ไง
ความแค้นหยิบมาก็ซวยแต่จะผิด
โทสะบังตา
จ้า ในนามของความรักและความเกลียดชังโกลัด
ให้โบลัสไป
เปลี่ยนชื่อการ์ดเป็นโกชิป
โกชิโกชิ
<laughs> วิ่งไม่ได้วิ่งต่อยนะวิ่งเตรียมโดนทีไว้ <laughs> โกชิปเลยไงเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงสายระเบิดเต่าโอ้ยไม่แต่มาจ้องหน้าดีกว่า
ดูเบิร์ดไอ้สอง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดดวะ
ไม่แน่ใจ
อาจจะใช้วิธีเดียวกับไอ้ตอนสู้เกตาก็ได้นะ อันนั้นก็ระเบิดเต่าก็ได้เหมือนกัน ไอ้อยู่ฮังเกสตอนฉลามมันอะ
หลอกเลือดไหม100
คือชิบหายเลยเนี่ย
พี่ชาย
เฮ้ยนี่ที่รอดโถ่
ไอ้เยอะรอด
มันจะเอาให้ได้ปะ ชนะเลย นึกว่ามันจะเสกลูกน้องเพิ่มสิ อุตส่าห์เก็บท่าหมูไว้
เอออย่างจริงเนี่ย จริงไม่เข้าไอ้เหี้ย
ตีไม่เข้าเลย ตอนนี้กูแม่งจะตายเพราะไฟเผาในเลือดเหลือ16แล้วเนี่ยมึงจะเอาให้ได้เนาะ ชิบหายแล้วรอบนี้มัน
นี่ขายประกันเก่งเลยนะ
เอาได้วะ
เนี่ยนะ โดนไฟเผาเนี่ยต่อให้เอาเทพีไปเลยเนี่ยเดี๋ยวก็โดนไฟเผาตายแล้วเนี่ย
ดีวายไล
ดีวันเลย
ลืมไปมาทำลายเต๋าดีกว่า
จะตายแล้ว ลาก่อนนะออสวอล
ตายแล้วทุกคน
เดี๋ยวนั้นถ้าจำไม่ผิดไลฟ์ที่แล้วกูแม่งก็ติดบีตายนะชั้นที่แล้วกู
รู้สึกง่ายกว่าฉัน ก่อนนู้นเยอะเลย
แต่ออสบอลมันโคตรถึกเลยเฮีย
กูให้
เออแค่ถึงเลยดีแค่นั้น
แค่นั้นกูให้เกต้าโหดกว่าอยู่ดีตอนเนี้ย ตอนนี้โหดสุดกูเกิดเกต้าเนี่ยอยู่ฮังเกตอนชลาเมื่อกี้โอ้ยในการโอ้โหได้ดีวายอะไร
ให้คุณตังทำมือ
ให้มันโหดนะ
ทำไมคนตายได้ของเยอะสุดเลย
แม่งบล็อกทุกอย่าง แบบนะดีวายอะไรกูมาดูหนะครับ
ไม่ใช่ใช่
โอ้อุ้ยเชี่ย
คุณฟูแสงสีหน่วย
เมตาว่ะ
การรีแสงเนี่ย
มีเยอะชิบหายเลยเนี่ย
รีสองการปกติรีหนึ่งแต่ไม่ต้องมีแสงอยู่แล้วสองเลย แล้วการด้านขวาได้อะไรวะไก
หน้ามันเหมือนตัวเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้กลายเป็นคาโดแล้วเนี่ยเติมอย่างเงี้ย